ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ วัฒนธรรมจังหวัดได้มีการเดินหน้าเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ชูอัตลักษณ์ศาลหลักเมือง 4 ทิศหนึ่งเดียวในประเทศไทย พร้อมกับมีการเปิดพื้นที่นะคะ ให้อินฟลูเอนเซอร์ได้มาร่วมกันถ่ายทอดเสน่ห์ภูเก็ตในมุมมองใหม่ๆค่ะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตได้มีการเดินหน้าผลักดันการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ผ่านศาลหลักเมือง 4 ทิศที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่มีความโดดเด่นหาที่ไหนไม่ได้จากที่อื่นๆในประเทศไทย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงรากเหง้าความเชื่อและวิถีชีวิตของคนภูเก็ตที่มีการสืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคน โดยศาลหลักเมืองทั้ง 4 แห่งจะตั้งอยู่ครอบคลุมทุกทิศของจังหวัดค่ะ เปรียบเสมือนเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในพื้นที่ และยังเป็นจุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวสายวัฒนธรรมและสายศรัทธาค่ะ ที่สามารถวางแผนมากราบไหว้ให้ครบได้ทั้ง 4 ทิศในวันเดียว หรือบางคนอาจจะเลือกเดินทางมาแค่บางสถานที่บางโอกาส แล้วก็ตามความเชื่อของแต่ละคนก็ได้ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตก็ได้มีการเปิดโอกาสนะครับให้อินฟลูเอนเซอร์นะครับรวมถึง content creator นะครับในการร่วมผลิตคลิปสั้นแล้วก็วิดีโอไลฟ์สไตล์นะครับเป็นการถ่ายทอดเส้นทางศาลหลักเมือง 4 ทิศสู่กลุ่มนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ที่เน้นเรื่องของการเล่าเรื่องแบบเข้าใจง่ายเพื่อที่จะให้การท่องเที่ยวมีความหมายมากกว่าการเดินทางซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมภายใต้แนวคิดไทยไทยพลิกโฉมวัฒนธรรมไทยและก็โครงการ Unseen ไทยไทยที่เน้นการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์การสัมผัสวิถีชีวิตและก็อัตลักษณ์ของชุมชนมากกว่าการเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่และก็เป็นการช่วยการยกระดับวัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศไทยอย่างยั่งยืนครับ
ได้มีคนรู้จักศาลหลักเมืองมากขึ้น เป็นที่รู้จัก ได้มากขึ้นนะคะถ้ามีคนมาเขาก็สามารถซื้อของเราได้อะไรประมาณนี้
ผมตั้งใจมาไหว้แล้วก็ได้ขอพรจากศาลหลักเมืองแล้วปีที่แล้วผมก็ได้ ทำได้ประสบความสำเร็จแล้วครั้งนี้ก็เลยมาไหว้ ศาลหลักเมืองทั้ง4ที่นะครับผมเพื่อขอพร
ขอโชค ขอพร เรามาทำมาหากินที่นี่ พี่ก็คิดแบบว่าจะมาช่วยแบบช่วยให้เรา ทุกอย่างราบรื่นดีขึ้นแบบนี้
นอกจากนี้ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนแล้วก็ประชาชนนะคะ ร่วมในพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองถลางเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองและชุมชน โดยจะมีการจัดพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองถลาง หาดเลพังแม่เกษินีในวันที่ 14 มกราคม 2569 โดยจะเริ่มพิธีตั้งแต่เวลา 7:39 น.เป็นต้นไป จากนั้นในวันเสาร์ที่ 17 มกราคม 2569 จะมีพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองถลางป่าสักแม่สร้อยแก้ว เริ่มพิธีในเวลา 7:39 น.เช่นเดียวกัน จึงอยากจะเชิญชวนประชาชนค่ะมาร่วมในพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อร่วมกันสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม และเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัวค่ะ